맞
เกลือ น้ำตาลทราย
น้ำตาล
น้ำมันพืช
น้ำมัน
초코시 럽 นมข้น
ช็อกโกแลต น้ำข้นค่ะ
เนย
ละลายหนูสนอง
ไข่ไก่ค่ะ กล้วยด้วย
ไก่
แป้ง
เป็นสาลี
แป้งสาลี มินนี่
อ่า
ซูมี
ไข่หมูใส่
ไอ้
ไข่
เกลือหนึ่ง teaspoon
อืม
ประมาณนี้
โอเค
พอพอพอแล้วอืม
โอเคโอเค
ต่อไป
ก็ น้ำตาลใส่อีก
น้ำตาล ใส่อีก
โอเคโอเคโอเค
โอเค
น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอเค
โอ้
โอเค
โอเค
พอแล้ว
แล้วต่อไป็ใส่
แล้วก ไข่ไก่
ไข่ ไข่
ไข่ไก่
หนึ่งฟอง
ไก่
หนึ่งฟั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 ง
หนึ่งใส่ให้ดีๆนะ
ว้า
ว้
ว
ว้าวว้าว노 른자ใหญ่มาก노른자
า แล้วก็คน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 
น้ำเปล่า
เปล่า
ใส่น้ำเปล่าหนึ่งกรัม
หนึ่งหนึ่งกรัม
หนึ่งกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัมถ้าก็ไม่พอก็ใส่อีก
อืม
โอ้
โอ้โห
โอเคแล้วก็ใส่แป้งสาลี
ดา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 
โอ้ย
น่าจะต้องใส่อีกนะ
ต้องใส่อีกเหรอ
มีน้ำเยอะอืม
อืม
ลองดูก่อน
ต้องแบบนี้
ใช่ไม่
ใช่
โอ้
ไม่ไม่ <laughs> มี
มีน้ำเยอะเกินไป
ดับเยอะเยอะเออ
ใช่
อีกอีกอีกโอ้
วันนี้เราเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเค
뭔가 생김새가 좀 다르긴 하다, 그지?
อืม
걔는 왜 이렇게 막 부드러워 보였어?
좀 더
걔는 좀 아기 궁뎅이 같았는데.
응, 얘 약 간
이건 이 친구는 다 달 라.
누구 궁뎅이 야?
완전 안 달 라붙 어
어, 지금 좋은 것 같아. 좀 되는 것 같지 않아?
요. 아, 어, 이제 좀 되는 것 같아.
응,
음.
뭔가 동그래졌어. 와, 잘한다.
오, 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 오.
오,
와, 미니 갱만.
오, 오,
오,
오, 오,
오!
오,
หมักแป้งไว้สามสิบนาทีนะคะ
예.
A few moments later.
어, 찍.
응, 할 수 있어.
오,
โอ้
ให้กลมๆค่ะกลม
อืมกลม
ทาเนยก่อน
ๆอืม
ก็ทำให้ลูกกลมๆ
ๆค่ะน่ารักมาก
อืม
นี่ทาเนยทำไมคะ
ทำไม
ใช่เพื่อ
ไม่ติด
อ๋อไม่ติด
ไม่ติดกันอืม
อืม มั้ง
<laughs> ไม่รู้ <laughs> แต่
น่าจะ
ไม่รู้
ครู YouTube สอนมา
น่าจะเออเออ
เออใช่
ใช่
ครูยูทูบก็ทำแบบนี้โอเค <gasps> กลิ่นหอมมาก
เหรอ
อืมกลิ่นเนยหอ
โอ้
ใช่
มมาก
อืมอืม
อืมทำเก่งจริงๆวันนี้เปิดร้านโรตี
มันติใช่엄청มันนุ่ม
ใช่ร้านโรตี อืม
อืม
ๆใช่
ว้าว
อืมว้าโอ้
แบบ
느낌 좋아. 이 건 변태 같나?
그지
โอ้รู้สึกดีมากอ่ะมันนุ่มนิ่มมากเป็นยังไงทำง่ายไหมคะ
ใช่ ง่ายง่ายไม่ย
ง่ายมาก
ง่ายไม่ยากทำเก่งมากเสร็จแล้ว
าก ต้องรอหนึ่งชั่วเออ
อีกหนึ่งชั่วโมง
One hour later.
น่าจังน่ารักจังเลยอ่ะต้องเดี๋ยวว่า이렇게
โอ้
이렇게 펼치는 거 맞나?
โอ้
오!
โอ้ย
โอ้지금 너무 좋아. 정말 럭키 찡찡 เข้าไปเข้าไป
เข้าไป
เข้าไป
เข้าไปเลยโอเคโอเค
เข้าไประวังนะใจเย็นโอ้
ระวังนะระวังระวัง
โอ้헐 헐 헐
โอ้ my god
โอเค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 เอ้ยจำไม่ได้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 ใจเย็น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 
ได้ไหมโอ้ ไม่ได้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  เออ 아니 근데 이거 손으로 하던데
아니야 아니야 아니야เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
그치? 아 ใช่ใช่
เอาเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเป็น amateur
아마추어
yeah
아마추어 ใช้ใช้มือไม่ได้
ใช้มือไม่ได้
ไม่มี
우와
โอ้เอ๊ะมัน
ทำยังไง
โอ้그렇게 오
อ่าใช่ใช่ต้องแบบ
ต้องแบบ마름모로 어
โอ้ my god อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่
เก่งมาก
지조
ช้า
좀 더 얇아 야
แป๊บหนึ่งนะ
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าบางกว่านี้ก็น่าจะกรอบกรอบมากกว่า
เออ
โอ้
นี่โรตีเกาหลี
โอ้หอมมาก
หอมหอมหอมมากใส่
อ่ะยัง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 
ใส่แล้ว
ยังยัง이 거
ใส่
โอเค
옮 기고
ใส่
โอเค
할게
ใส่ออก
โอเค
ใส่ออก
<laughs> 어 ดูเหมือน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากใจนะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้โอ๊ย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 
<laughs>
ใส่ใส่
ใช่ปะ
ใส่ใส่ใส่
이거 조금 더 기름이 세야 되나, 불이?
자 ชิ้นที่สองเป็น
รู้สึก
오!
กล้วย
ยังไม่ยังไม่ทำ
โอ้ยยังยังยังไม่
รีบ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 
ไอ้เร็วเร็ว 잠깐만 รูใหญ่มาก
เออเออต้องต้องบางบางใช่ไหม
แบบนึง
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนะ ไม่
잠시만
아, 야, 잠깐만. 야, 이거 찢어지고.
괜 찮 아.
어 이?
빵꾸나도 어차피 접으면 몰라.
맞아. 오케이.
오케이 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 ได้เลยได้เลยได้เลย 잠시만 หนักกว่าเมื่อกี้ บังตรงไหน
이거 좀 더 더 키워봐.
กล้วย 주나 돼.
이거 알 지?
자, กล้วยหั่นแบบไทยโอ้โอ้잠시만
어?
잠시만ไม่ใช่อย่าตกนะอย่าตกจริงเลย
อันนี้อันนี้แบบเกาหลีนะอันนี้แบบ
อ้าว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 
ที่นี่
ทิ้งเหรอ
เออไอ
ก็ใส่
와, 이거 어떻게 얇게 이거 펼치지?
ใส่ใส่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยกล้วยทอด
와,
어
얇게 해볼까 이렇게?
어? 에이
เฮ้
다
เอาออกเลย
어
เอาออกเอา
오케이, 이거 끝 났 어.
ชิ้นที่สอง
이
ชิ้น
어.
기름 도 넣 고 이거 넣어야겠다.
ใช่ชิ้นที่สองเป็นโรตีกล้วยนะคะ자 여기 ไข่넣자.
오.
어 때?
어, ไข่ไข่ไข่
여기ไข่
ใส่ไข่ใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่ไข่
ได้ใครที่ที่ไหน ตรงนี้เหรอ
가운 데 어
ใช่ใช่ใช่콕콕 해가지고
ตรงกลาง
ตรงกลางใส่ไปเลยโอ้
오
대박 대박 มันโรตีจริงๆแล้วก็이렇게 팡팡팡팡 해.
어. 어.
แล้วก็คนๆ해. 어.
와.
로띠 로띠다.
진짜 로띠다. 이 건 누가 봐도 로띠
로 띠 다.
오 ดูดูมันโรตีจริง
다. 네. 어, 어, 이,
โอ้ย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 이제 팝팝 해야 되잖아.
어, 어, 팍팍.
오 대박 ถ้าเก่งมาก
ของดีมากของ
โอ
แต่แต่ไข่ไก่ก็
้
ๆ어
อ๋อดูอร่อย
อืม
이건 됐다 이제.
อืมอืม
โอเค
다음 거
대박
ดีไหม
ไข่มุกทำเก่งมาก 역시
아, 접혔어.
ไข่มุกทำเก่งมากจริงๆ
อ๋อ
어, yeah.
เพราะไข่มุกคอยทำ baking
ใช่
อืมอืม
อ๋อ
아, 여기 กล้วย도 넣을래? 둘 다 넣을래?
아, 그럴래?
ใส่ทั้งหมด
อันนี้เหรอ
ได้ได้ได้
อันนี้ไข่เก้าสิบบาท
어 เก้า
เก้าสิบบาทเลย
เก้าสิ ไข่โซมาแบบนี้ใช่ไหม
นั่นโรตีจริงๆต้องหั่นแบบนี้
โอเค
ใช่
โอเคเลยก็ใส่แบบ
โอเค
อู้
อ่ะอ่ะไม่ดึงนะ
โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะหอมมาก 오 대박 대박 이거 대박.
อ๋อ
오
กินจ้า
ใส่อะไร
น้ำข้น
น้ำข้น
อันนี้นมข้น
อืม
นมข้น
น้ำข้น
น้ำข้น
น้ำข้นคืออะไร
โอเค
นมข้นใส่ให้ดินะใส่สวย
สวยเหรอ
이렇게 봐 이렇게 사는데 이렇게 해야 지.
อย่างนี้เหรอ
약간 대각선으로
그치?
어, 어 들어오는데?
어 잠시만.
โอ้
아 오케이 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 오케 이 오케이
어, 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 오케 이. 어, 오케이.
สวยมาก
พอแล้ว
ใส่ใส่ช็อกโกแลตไหม
อืมใส่ใส่ใส่
ใส่ช็อกโกแลตนิดหน่อยอ่ะ
โอ้
대각선
เทกัส
เฮ้ยไม่รู้จัก 대각선เหรอเป็นภาษาเกาหลีนะ
แบบนี้เหรอ ใช่ไหม
โอเคโอเคพอแล้ว
โอเค
อืมโอเค
이거 잘라볼게요
อืม
Yeah.
โอเค
근데 자르고 뿌려야 되는 거 아니야?
อ๋อถูกต้อง
Okay, that's okay, that's
ไม่เป็นไรไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่
okay.
ไร
That's okay.
เป็นไร
No ปัญหา
No banana
โนปัญหา
<laughs> No ปัญหา
อุ้ย
just eat.
ไม่มี problem
โอ้มีกล้วยเยอะ
Yes, ไม่มี problem นะ
이거 들고 오 포크 나락
โอเค
โอเค
ส้มส้มแซ่บ
ลองกินลองกิน
อู
สอง้ โรตีกล้วยกับช็อกโกแลต
ยังไง
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้
เหมือนโรตีไทยไหม
로띠 로띠
아 진짜?
อืม
ดูดิ
나도 나도
อร่อยมากกรอบกรอบ
อืม
หวานหวานแล้วก็หอมเนย
응
แล้วก็มีกล้วยด้วย
ด้วย อืม
이거 로띠
เหมือนเลยเหมือนเลย
โรตีอร่อย
응
จะ맛있다
อืม
ทำง่าย
응
อร่อยมาก
อืมไข่โรตีไหม
อืมเราจะกินโรตีนะคะ
ไข่ได้อืม
โรตีนี่ใช่เกาหลี
อืมอืม
อืมได้
อืม
อืม
นี่อร่อยจัง
진짜 맛있어.
อืม
너무 맛있어. 존맛탱 제이엠 티.
เจ เอ็ม ที ไข่
อืมก็แค่นี้ใส่
อืม
อันนี้ใส่อ๋อใส่แต่ไข่
ไข่ใช่ไหม
อืมอร่อยไหม
อันนี้เหมือนอาหารคาว
อืม
음, 그렇 지.
อืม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 
อืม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 
อืมแต่ถ้าใส่กล้วย
อืม
ก็รู้สึกอาหารหวาน
อืม
อืม
ของหวานอัน
อืม
ใช่
นี้ของเขาอืม
อืมแล้วซูมิชอบอันไหนที่สุด
ธรรมดา
ธรรมดา
อ๋อธรรมดา
อ๋อ
ธรรมดาธรรมดา
อืม맛있다 이거
อืมอร่อยมาก
อร่อย
아, 로띠.
ใช่ไหม
จริงๆทำ
음,
ทำง่ายอร่อยมาก
ง่าย
음.
คุ้มมาก
แล้วก็วัตถุดิบก็ไม่เยอะอืม
อืมใช่
ราคาถูก
อืม
진짜 맛있
โอ้
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อืม진짜
โอเค
ไข่มุกไข่มุก
네.
next ไข่มุกอะไรไหมคะ
음,
โอ้เป็นยังไงบ้างคะ
촉촉해요.
โชคโชคโอเคโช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 คอันไหนอร่อยที่สุดใส่ไข่ใส่
음, 음,
ชอบ
กล้วย
อ๋อ
ธรรมดา
ตอบยากมาก
ไข่มุกอร่อย
กล้วย
อืม
ไข่มุกค่ะอ่ะมินนี่
ไข่
ไข่มุก
ไข่อร่อยกว่าใส่ไข่มุก
ใช่ไหม
Thank you นะ
โอ้
ชอบอันนี้ที่สุด
อ๋อชอบใส่ไข่ที่สุดอ๋อโอเค
ใส่ไข่
โอเค you want อะไร
I want I want egg,
ไข่ just ไข่
ไข่ ไข่ and banana.
อ๋อโอเค you want ไข่ and banana and mix กันโอเค
ไข่และ banana. Yeah, I mix กัน <laughs>
I can't. Oh my god. Oh my god.
Wow.
พี่มินนี่
Sumi.
help me.
Me water. <laughs> What what?
Oh my god.
This is ร้านโรตีจริงๆ
Yeah. You want กล้วย
Yeah, I want.
Yes, กล้วย many กล้วย
เยอะๆ
Oh, okay. I will ใส่เยอะ
Yeah.
Oh my god.
Many many glow. Oh, oh.
Oh,
<laughs> Bungee jumping อีกแล้ว
<laughs> that's okay. So many กล้วย
โอ้ดีดี
will be อร่อย Oh my god. Don't worry, man.
โอเค
Oh my god.
Hey,
That's okay.
hey, my โรตี
กล้วย want อิสระ
No, กล้วยไม่
Yes.
want อิสระ
That's okay.
โอเค 이거 써.